بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ครับอัลฮัมดุลิลลาห์มาเถิดพี่น้อง เรามาขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในความโปรดปรานต่างๆที่พระองค์ ได้ทรงประทานให้แก่พวกเรา ขอบคุณในความโปรดปราน ของศาสนาอิสลาม เนียมะห์ว่าความโปรดปรานแห่ง การที่พระองค์ได้ให้ทางนำแก่พวกเรา ได้ให้ทางนำมาสู่อัลอิสลาม และได้ให้ทางนำมาสู่ สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าแบบฉบับ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ขอดุอาให้ความดีอันนี้ คงอยู่ให้กับเรา ตลอดไป ให้เราเป็นผู้ที่มีความยึดมั่น แนวแนวทางอันนี้ ตลอดชีวิตของพวกเรา ครับพี่น้องครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับความสำคัญ ในการเรียนรู้ถึง หนทางที่ถูกต้อง เรียนรู้ถึงหนทาง ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นะเราจะมา ศึกษาแสวงหาความรู้ หรือว่ามาวิจัย ที่เกี่ยวกับ นะเรื่องราวที่เกี่ยวกับ แนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์ วัลญะมาอะห์กันพี่น้องเพราะว่า สิ่งเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ มากก็ว่าได้ นะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมุสลิม ที่จะต้อง ตระหนักและก็เรียนรู้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของ คำว่า แนวทางหรือภาษาอาหรับที่เรียกว่าอัลมันฮัจนั้น นะในเรื่องของมันฮัจก็คือที่เรามักจะเคย ได้ยินอยู่เป็นประจำนั่นคือมันฮัจ ที่ถ้าหากว่าชาวมุสลิมพูดนั้นอาจจะ บางคนก็หลายคนก็อาจจะเข้าใจ นะแต่ว่าถ้าหากว่ามุสลิมใหม่หรือต่างศาสนิกเนี่ย ก็จะไม่เข้าใจ ว่ามันฮัจนั้นนะแปลว่าอะไรนะคำว่ามันฮัจนั้นนะ คำว่ามันฮัจในภาษาอาหรับนั้น ในด้านของภาษาอาหรับนั้นก็คือแปลว่า หนทาง หรือว่าแนวทาง นะแนวทางที่ผู้คนนั้นน่ะ เดินไปสู่แนวทางนั้น อันนั้นคือในด้านของ ภาษาอาหรับนะ ก็ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัสในพระมหาคัมภีร์ของพระองค์ว่า ลิกุลลินญะอัลนามินกุมชิรอะตัน วะมินฮาจา และทุกๆประชาชาตินั้น จากพวกท่านทั้งหลาย พระองค์ได้ทรงให้มีซึ่งบทบัญญัติต่างๆและแนวทางต่างๆนั่นก็คือหมายถึงแต่ละประชาชาตินั้นก็มี บทบัญญัติสำหรับพวกเขาและแนวทาง สำหรับพวกเขาเอง แต่ละประชาชาตินั้นก็แตกต่างกันไป เนี่ยมีแนวทางที่แตกต่างกันไปนั่นคือแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ละอุมมะห์ ลิกุลลินญะอัลนามินกุมชิรอะตัน วะมินฮาจา อันนี้คือมินฮาจาก็คือแนวทาง เป็นแนวทางต่างๆส่วน นะในด้านอิสติลาห์หรือว่าในด้าน ศาสนาอิสลาม นะที่เราจะเรียนรู้นั้นก็คือ แนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นั่นก็คือแนวทางที่ชัดเจน ตรงนี้คือหมายถึงว่าแนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั่นก็คือ แนวทางที่ชัดเจน ที่มุสลิม นะตั้งแต่ยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ยุคบรรดาซอฮาบะห์ และผู้ที่ติดตามพวกเขาเรื่อยมาจากซะละฟุสซอลิห์ ที่พวกเขานั้นน่ะ ได้ดำรงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านอะกีดะห์ และในด้านของอัชชะรีอะห์ และก็การปฏิบัติตน ต่างๆนะ และก็ในเรื่องของมารยาทต่างๆและทุก ระเบียบนิ้วนะทุกๆอย่างก็ว่าได้นะทุกแง่ทุกมุม ในการดำรงชีวิต อันนั้นคือ ความหมายของมันฮัจญ์นะที่ มีบรรดาอุลามะหลายท่านนั้นนะให้ความหมาย ที่มันใกล้คลึงกันแบบนี้ <coughs> ทีนี้นะจำเป็นสำหรับมุสลิม ที่จะต้องเรียนรู้หนทางที่ถูกต้อง ตั้งแต่ในเรื่องของอะกีดะห์ และก็ในเรื่องของชะรีอะห์ และก็การปฏิบัติตน นะในเรื่องของมารยาทต่างๆในเรื่องของมุอามาลาต และในทุก แง่ทุกมุม ในการดำเนินชีวิตของเขา ในการดำเนินชีวิตของชาวมุสลิมอะห์ลุสซุนนะห์ อันนี้คือจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ หนทางที่ถูกต้อง ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ ก็ได้ บอกอย่างชัดเจน ในอัลกุรอานุลกะรีม เกี่ยวกับแนวทางของพระองค์ ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า วะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอูฮ์ และนี่คือหนทางของข้า อันเที่ยงตรง นั่นคือแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟัตตะบิอูฮ์พระองค์ได้ทรงสั่งให้พวกเรานั้นน่ะ ปฏิบัติตามกันนะพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามนั้น อัลลอฮ์นี่คือแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ถึง แนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอาน และก็แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในซุนนะห์ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สั่งให้พวกเรานั้นนะตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลาตัตตะบิอุสซุบุล และพระองค์ได้ทรงห้ามอีกบอกว่าและพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ตาม แนวทางต่างๆแนวทางอื่นๆหมายถึงวะลาตัตตะบิอุสซุบุล ไม่ใช่ว่าไปตามแนวทางอื่นๆด้วยอีก ให้ตามแนวทางของอัลลอฮ์ก็พอแล้ว ปฏิบัติตามความรู้ ปฏิบัติตามฮิดายะห์ที่อัลลอฮ์ได้ให้มานั้นน่ะ และอย่าได้ไปปฏิบัติตามแนวทางอื่นๆหมายถึงว่าแนวทางอื่นๆที่ไม่ใช่แนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิฮ์ แล้วจะให้พวกท่านทั้งหลายนั้นออก นะจะให้พวกท่านนั้นแตกออกจากหนทางของพระองค์ นะใครก็แล้วแต่วันนี้ที่ได้ไปปฏิบัติตามแนวทางอื่นนั่นน่ะ ก็แน่นอนว่าเขานั้นกำลังเดินทางออกจากแนวทางของอัลลอฮ์ ไปสู่แนวทางอื่น นะจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ นะซาลิกุมวัศซากุมบิฮิละอัลละกุมตัตตะกูน และนั่นถือเป็นวะซียต เป็นคำสั่งเสียจากอัลลอฮ์ นะเป็นการคำสั่งจากพระองค์ หวังว่าพวกท่านทั้งหลาย จะมีความยำเกรง อันนี้คือนี่แหละพี่น้องจากสาเหตุที่เราจะต้องมาเรียนรู้ ถึงแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์ วัลญะมาอะห์ และก็บอกพระองค์ได้ทรงตรัสนั้นคือวะลาตัตตะบิอุสซุบุล และอย่าได้ตามแนวทางอื่นๆตรงนี้คือมาซึ่ง ความสำคัญอีกเช่นเดียวกันในการเรียนรู้ ถึงแนวทางที่หลงผิด นะเราจะต้องเรียนรู้ถึงความชั่วด้วย ดังที่มีบรรดาซอฮาบะห์บางท่านนั้นได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกี่ยวกับแนวทางที่ชั่วร้าย ดังที่ในหะดีษ ในหะดีษของท่านฮุซัยฟะห์บินยามาน ที่ได้รายงานโดย ในซอฮีฮ์บุคอรีและก็มุสลิม ท่านได้กล่าวว่ากานันนัส ยัสอะลูนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานิลค็อยร วะกุนตุอัสอะลุฮุอานิชชัร มะคาฟะตะอัยยุดริกะนี ท่านได้กล่าวว่าผู้คนต่างๆมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกี่ยวกับความดีต่างๆแต่ว่าฉันนั้นก็ถามท่านเช่นเดียวกันเกี่ยวกับสิ่งที่ชั่วร้ายด้วย อันเนื่องมาจากว่ากลัวว่าฉัน จะตกไปสู่สิ่งเหล่านั้น อันนี้คือ เรียนรู้สิ่งที่ไม่ดีด้วยเรียนรู้หนทางที่หลงผิด นะสิ่งที่อันตรายเพื่อเราจะได้รู้ว่ามันอันตราย และเราจะได้ห่างไกล เรียนรู้สิ่งที่ชั่วร้ายไม่ใช่ว่าเราจะไปทำชั่ว แต่ว่าเราจะเพื่อที่เราจะต้องป้องกัน จะต้องห่างไกลจากมัน ใครที่ไม่รู้สิ่งที่อันตรายสิ่งที่ชั่วร้ายเขาอาจจะตก ไปสู่หนทางนั้นก็ได้ ก็เหมือนกับเด็กที่ไม่รู้ว่าอะไรที่ที่สิ่งอันตรายนั้นเขาก็ไปหา นะเขาก็ไปจับมีดถ้าหากมันไม่รู้ว่าสิ่งนั้นอันตราย อันนี้เลยว่าเราจะต้องเรียนรู้ ว่าหนทางใดที่ถูกต้อง หนทางใดที่มันผิด เพื่อเราจะเดินทางอย่างถูกต้องและก็เพื่อที่เราจะห่างไกลจาก หนทางที่ไม่ดีอันนั้นนะนี่ตามที่ท่านหะดีษของท่านฮุซัยฟะห์บินยามานได้กล่าว มาคาฟะอัยยุดริกะนีเพราะฉันกลัวว่ามันจะมาถึงฉัน ในหะดีษนะพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ในหะดีษนี้สักวันเราก็จะมา เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และในคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาเน้นย้ำอีกครั้งในเรื่องของมันฮัจ หนทางที่ถูกต้องนั้นนะ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสในโองการบอกว่ากุลฮาซิฮิซะบีลี อัดอูอิลัลลอฮ์ และจงกล่าวเถิดโอมุฮัมมัดว่านี่คือหนทางของฉัน อ่านี่คือ มาซึ่งความสำคัญในการเรียนรู้ซึ่งมันฮัจ กุลฮาซิฮิซะบีลีจงกล่าวเถิดโอมุฮัมมัดว่านี่คือหนทางของฉัน ฉันว่าเราต้องเรียนรู้ ถึงหนทางอันนี้ หนทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่หมายถึงอันนี้ในโองการนี้ว่าอะไรคือหนทางเหล่านี้ อะไรคือหนทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัดอูอิลัลลอฮ์ อันนี้คือมาแล้วอันที่หนึ่งพี่น้องก็คือ เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ เรียกรู้เรียกร้องผู้คนไปสู่ กลับไปหาอัลลอฮ์ ให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เรียกร้องผู้คนไปยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ นั่นคือแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียกร้องไปให้ผู้คน ไปยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ ขอดุอาจากอัลลอฮ์ นะยึดติดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาต่อพระองค์ศรัทธาในศาสนาของพระองค์ เรียกร้องไปสู่ศาสนาของพระองค์ อันนี้คือแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์ วัลญะมาอะห์อันที่หนึ่ง อัดอูอิลัลลอฮ์ที่ฉันเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ ตรงนี้คือ นะออกไปจากแนวทางนี้ก็คืออะไรล่ะพี่น้องเนี่ย การที่ผู้คนเรียกร้องไปสู่พรรคสู่พวกของเขาเอง นะเรียกร้องไปสู่คนอื่นๆ ให้ยึดติดกับกับคนอื่นๆ หรือว่ามายึดติดกับพรรคของเขา นะหรือว่ามาสู่พรรคพวกของเขาพวกพ้องของเขา กลุ่มของเขาอันนี้คือ ไม่ใช่อย่างนั้นพี่น้องเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียกร้องไปสู่หนทาง ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาลาบะซีเราะห์ อันที่สองอีกพี่น้องก็คือ อยู่บนสัจธรรมหรือว่าอยู่บน บะซีเราะห์ก็คือรัศมี อยู่บนความรู้ นะอยู่บนอัลบัยยินะห์ กุลอินกุนตุอะลาบัยยินะติมิรร็อบบี นะฉัน อยู่ในทางนำที่เที่ยงตรงอยู่ในหลักฐานอันชัดเจน นะคือเรียกร้องไปด้วยกับหลักฐานอันชัดเจนอาลาบะซีเราะห์ นะมีรัศมีมีหนทางมีหลักฐานที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าเรียกร้องมัวๆนี่คือออกไปอีกเช่นเดียวกันพี่น้องกลุ่มที่เรียกร้องมัวๆที่เดาเอาที่ไม่มีหลักสูตรไม่มีหลักฐานใดๆนะคิดเอาเอง นะไม่มีหลักฐาน อย่างชัดเจนที่มาส่องให้กับพวกเขาตรงนี้คือแนวทางของพวก ไม่มีความรู้ หรือพวกที่ เดาเอาพี่น้องจะมีแนวทางของลงผิดนะคือ สองแนวทางใหญ่ๆนะมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีน แนวทางที่พระองค์ทรงโกรธกริ้ว ก็คือแนวทางของ นะผู้ที่รู้และไม่ปฏิบัติ และอัดฎอลีนก็คือคนที่เดาๆนะปฏิบัติด้วยด้วยกับการที่ไม่มีความรู้ อานะวะมานิตตะบะอานีฉันและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามฉัน ก็คือแนวทางอันนี้คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้คือเราจะต้องเรียนรู้สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะมานิตตะบะอานีและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามฉัน แน่นอนอย่างยิ่งว่าจากบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือกลุ่มที่ดีที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นก็คือบรรดาซอฮาบะห์ ที่พวกเขา อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เห็นถึงอัคลาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับรู้ โดยตรงจากฮิดายะห์ จากวะฮยูมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพวกเขานั้นเป็นผู้ที่มีอีมานที่ มาอันดับที่หนึ่งจากอุมมะห์ต่างๆเป็นประชาชาติที่ดีเลิศ จากประชาชาติต่างๆอันนี้คือเราก็จะต้องเรียนรู้เช่นเดียวกันอีกแนวทางของ บรรดาซอฮาบะห์และบรรดาผู้ที่ติดตามพวกเขาจากซะลัฟ จากคนรุ่นก่อนๆวะซุบฮานัลลอฮ์ และ ให้และให้ความบริสุทธิ์ต่อ Allah และ ความบริสุทธิ์นั้นน่ะให้แก่ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้ก็คือจากแนวทางอีกเช่นเดียวกันของบรรดา แนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์คือให้การบริสุทธิ์ต่อ Allah นะให้ความยิ่งใหญ่ต่อ Allah และก็ให้ความบริสุทธิ์ต่อพระองค์ ในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตเตาฮีดในเรื่องของอากีดะห์และอื่นๆนะ ต้องให้ความบริสุทธิ์ต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเรื่องของอากีดะห์ หลักการยึดมั่นของเราต่อ Allah นั้นน่ะให้ความบริสุทธิ์ต่อ Allah จาก สิ่งที่ไม่คู่ควรต่อพระองค์ นะบางบ้างก็ นะไปกล่าว นะไปเดา หรือว่าไปยัดเยียดสิฟัตให้แก่ Allah หรือบ้างก็ปฏิเสธสิฟัตที่ Allah ได้ทรงยืนยัน นั่นก็อีกแนวทางที่ ผิดเพี้ยนออกไปพี่น้องแต่อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ยืนยันในสิฟัตของ Allah พร้อมกับให้การ ตันซีห์ นะและก็ให้การ ตัสบีห์ให้แก่ Allah นะ มหาบริสุทธิ์นั้นให้แก่ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายถึงว่าจากสิฟัตหรือว่าคุณลักษณะที่ไม่ดีไม่งามต่างๆอะลามาลายะลีก ตันซีฮิลลาห์อัมมา ลายะลีกุบิจลาลิฮิ วะมาอะนะมินัลมุชริกีนและฉัน ไม่ได้เป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีทั้งหลาย ตรงนี้อีกพี่น้องว่ามายืนยัน ถึงแนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็คือ เป็นกลุ่มชนที่เน้นในเรื่องของอัตเตาฮีด นะวะมาอะนะมินัลมุชริกีนก็คือและฉันไม่ได้เป็นหนึ่ง จากบรรดาผู้ที่ตั้งภาคี ตรงนี้คือหมายถึงว่าเป็น ผู้ที่ ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์และก็ห่างไกลจากการตั้งภาคีต่อพระองค์ นั่นก็คือหมายถึง จากแนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ จะให้ความสำคัญกับอัตเตาฮีด เน้นในเรื่องของอัตเตาฮีดเป็นหลัก เพราะว่าศาสนาอิสลาม ก็คือศาสนาแห่งอัตเตาฮีด ศาสนาของบรรดาอัมบิยะห์ในอดีตทั้งหมด บรรดาศาสนทูต และบรรดาผู้ที่มาประกาศ อัมบิยะอิวัรรุซุล ต่างก็เรียกร้องไปสู่อัตเตาฮีด ต่างก็เรียกร้องไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์เพียงองค์เดียว นะให้ กราบไหว้ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ให้เป็นบ่าวต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว และก็ห่างไกลจากชีริกต่างๆนะฉะนั้นว่าชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จะให้ความสำคัญ ในเรื่องของอัตเตาฮีดมากที่สุด และพวกเขาก็ห่างไกลจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อะไรก็แล้วแต่ที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีนั้นน่ะ นั่นคือเป็นสิ่งที่ จะต้องห่างไกล อันนี้คือจากโองการหนึ่งพี่น้องที่อัลลอฮ์ได้กล่าว ซึ่งความสำคัญของมันฮัจ กุลฮาซิฮิซะบีลีอัดอูอิลัลลอฮิ อะลาบะซีเราะตินอะนะวะมันอิตตะบะอะนี วะซุบฮานัลลอฮิ วะมาอะนะมินัลมุชริกีน โองการนี้ก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของ มันฮัจหรือว่าแนวทางของ อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ซึ่งพวกเขานั้นได้ปฏิบัติตามแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้กล่าวอย่างชัดเจนในอัลกุรอาน และปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในซุนนะห์ ฉะนั้นว่าแนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็คือไปถึงแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะเรา จะดูแนวทางที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนั้น ให้ดูแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหลัก ว่าแนวทางนี้มาจากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ นะให้เราจบด้วยกับแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ไปถึง นะที่สุดไปกับ แนวทางของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ใน จากโองการที่สำคัญอีกนั่นก็คือ ที่มาเน้นย้ำในเรื่องของแนวทาง ที่ถูกต้อง แนวทางแห่งฮูดา นะแนวทางฮิดายะห์ ทางนำที่ถูกต้องนั้น ก็ในทุกๆวันที่เราอ่านในสุเราะห์อัลฟาติฮะห์ในอัลกุรอานพี่น้อง ในการละหมาดของเราที่เราอ่านเป็นประจำนั้นน่ะ ในสุเราะห์อัลฟาติฮะห์นั่นก็คืออิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอโอ้พระองค์โปรด ชี้ทางนำให้แก่พวกเรา ให้ทางนำให้แก่พวกเราไปสู่ทางนำที่ถูกต้อง นะให้ หนทางให้แก่พวกเราชี้ทางนำให้แก่พวกเราให้ฮิดายะห์แก่พวกเรา ไปสู่หนทางที่ถูกต้อง นะซิรอตัลมุสตะกีมหนทางที่เที่ยงตรง ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม นั่นก็คือหนทางที่พระองค์ได้ให้เนียมะห์ ได้ให้ความจำเริญได้ให้ความโปรดปรานแก่บรรดาคนเหล่านั้น ฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิมที่มันไม่ใช่อันนี้คือเราจะต้องเรียนรู้อีกเหมือนกันพี่น้อง ที่มันนั้นไม่ใช่หนทาง ของบรรดาผู้ที่พระองค์โกรธกริ้ว นะหนทางผู้ที่ถูกโกรธกริ้ว ฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิมยังไงล่ะพี่น้องหนทาง ผู้ที่ถูกโกรธกริ้วนั้นน่ะ ก็คือรู้แล้วไม่ปฏิบัติ นะรู้สัจธรรมแล้วแต่ไม่ปฏิบัติ นั่นคือหนทางที่พระองค์ทรงโกรธเกรี้ยว วะลัดฎอลีน และก็หนทางแห่งผู้ที่หลงผิดทั้งหลาย นะหนทางของผู้ที่หลงผิดทั้งหลายก็คือ แนวทางของผู้ที่ปฏิบัติโดยที่ไม่มีความรู้ ไม่ได้มี แนวทางมาจากอัลลอฮ์ไม่ได้มีคำสั่งมาจากอัลลอฮ์ นะนั่นก็คือแนวทางของผู้ที่ หลงผิดทั้งหลาย อัลลอฮ์นี่ฉะนั้นว่าพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย เราอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นะ องค์ประกอบหลักที่สำคัญนั่นคือเรื่องความรู้ นะเราจะต้อง เรียนรู้ความสำคัญของการเรียนรู้เนี่ยสำคัญพี่น้อง ฉะนั้นว่าใครก็แล้วแต่วันนี้ที่อยู่ในหนทางแห่งการเรียนรู้เนี่ยมา นั่นคือหนทางที่ดีที่สุดแล้ว เห็นแนวทางแห่งความประเสริฐอันล้ำเลิศ แนวทางที่เขาจะได้เรียนรู้หนทางที่ดี นะแนวทางที่เขาจะได้เรียนรู้อัลฮุดามินัลลอฮ์ แนวทางทางนำมาจากอัลลอฮ์ ยิ่งเรียนรู้มากเขาก็จะยิ่งได้ดีมาก ฉันว่าพี่น้องว่าหน้าที่ของมุสลิมนั้น จะต้องเรียนรู้อยู่ตลอด จะต้องเรียนรู้อยู่เป็นประจำ จะต้องแสวงหาความรู้แสวงหาหนทาง ที่พระองค์ได้ทรงประทานมาให้แก่พวกเราแนวทางที่พระองค์ทรงพอพระทัย แนวทางที่ดีเลิศ อันนี้คืออัลอิลม์ และก็การปฏิบัติตาม นะอัสซุลูก นั่นคือการปฏิบัตินั่นแหละนั่นคือการตามแนวทางอันนั้นเราเรียนรู้ถึงแนวทางที่ถูกต้องเราก็ต้องเดินตาม นะหมายถึงว่าต้องปฏิบัติตามแนวทางอันนั้น และที่สำคัญอีกอีกข้อนั่นก็คือขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้น ได้ยืนหยัดกับแนวทางอันนี้ ให้อยู่เป็นมุสลิม และก็ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตลอดชีวิตของพวกเราพี่น้อง จนจบชีวิตของเราจะหาไม่ อันนี้คือสำคัญ นะเพราะว่าอะไรล่ะพี่น้องแนวทาง อันหลงผิดอันมีมากมายอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าเราจะพิจารณาดู แนวทางที่หลงผิดนั้นมีมากมาย นะแนวทางไปสู่สิ่งที่ชั่วร้ายนั้นมีมากมาย นะจากลัทธิต่างๆแนวความเชื่อต่างๆความคิดที่ความคิดที่ผิดเพี้ยนที่คนเขาอุปโลกขึ้นมา มิใช่หรือว่านั่นแหละที่ ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามไปเป็นห่วง นะท่านได้เป็นห่วงลูกหลานของท่านในอนาคตนั่นพูดถึงในอนาคต ที่ท่านได้กล่าวว่าวะจุนุบนีวะบานียะ อันนะบุดัลอัศนาม โอ้อัลลอฮ์ขอให้พระองค์ให้ฉันได้ห่างไกลและลูกๆหลานๆของฉันด้วย วะบานียะ อันนะบุดัลอัศนามอย่าให้พวกเรากลับไปการไปตั้งชิริกต่ออัลลอฮ์ไปกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากพระองค์อีกเถิด อันนั้นคือ สิ่งที่เราจะจะต้องตระหนักอย่างยิ่งพี่น้องมันฮัจญ์ที่ถูกต้องฉันว่าเราก็เป็นห่วงพวกเราเองเช่นเดียวกันพี่น้อง จากชุบฮะตต่างๆที่มาในยุคปัจจุบันนี้ สิ่งล่อลวงต่างๆที่มากมายยุคปัจจุบันนี้ ที่บางคนก็ออกห่างไกลจากหนทางของอัลลอฮ์ และก็แนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไปตามแนวทางของพวกชัยฏีน แล้วก็ไปตามแนวทางของกลุ่มต่างๆที่หลงผิด ก็มีชัยฏีนคอยเรียกร้อง อันนี้คือ สำคัญพี่น้องและก็เราก็เป็นห่วง ลูกๆของพวกเราเช่นเดียวกันอีกพี่น้องก็เหมือนท่านท่านนบีอิบรอฮีมนั่นแหละ นะมันสอนลูกๆให้ดี มันดูแลลูกหลานของเราให้อยู่ในหนทางของศาสนาอิสลาม แล้วมันขอดุอาจากอัลลอฮ์ด้วยให้กับพวกเขา ดังที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้ขอดุอาให้แก่ลูกๆของท่าน อันนี้คือมันฮัจญ์ ที่ถูกต้องวันนี้พี่น้องนะ โดยสรุปในวันนี้ก่อนอินชาอัลลอฮ์ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะต่อ ในตอนต่อไปเกี่ยวกับมันฮัจญ์ที่ถูกต้อง นะมันฮัจญ์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ แนวทางของอัลลอฮ์และก็รอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่มุสลิม ทุกคนจะต้อง ดำรงตามแนวทาง นะของอัลลอฮ์อันนี้ ก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์ทรงให้ฮิดายะห์แก่พวกเราทุกๆคน ขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาเราพี่น้อง ให้พระองค์ ทรงเมตตากรุณาแก่พวกเรา และก็ให้พระองค์ทรงประทาน แนวทางที่ถูกต้อง แนวทางแห่งความสำเร็จแนวทางแห่งความสุข แนวทางที่ดีให้แก่พวกเราทุกๆคน และก็ให้เราห่างไกลจาก สิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆการกระทำที่ชั่วร้ายต่างๆแนวทางที่ชั่วร้ายต่างๆและก็กลุ่มชั่วร้ายต่างๆด้วย แล้วขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรง ตอบรับอามานที่ดีแก่พวกเรา และก็ทรงอภัยโทษ จากบาปของพวกเราหรือว่าจากสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาด หรือว่าข้อบกพร่องของพวกเรา ในการงานหน้าที่ของเราต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์